มาแขกหรือมากินข้าวครับ
มึงดีล่ะมึงดีล่ะ
แก่อยู่
มึงดีล่ะเมาโอ้ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวก่อนจังค่อยลงมือทำงาน
กินข้าวกับแจ่ว
โอ้ยกินข้าวกับแจ่วครับ กูน่ะ
อืมนี่มันเขาอยู่
เอาค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาพ้อกับ อ้วนเตี้ยพาตะลุย พามาเบิ่งวิถีชาวยางชุมน้อยเพิ่นปลูกผัก นี่เจ้าของผักเพิ่นมื้อนี้เพิ่นขายผักเอาเอง ไปถามเพิ่นเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นหมานบ่
เป็นยังไงเนาะพ่อใหญ่เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงหมานบ่มื้อนี้
บ่หมานบ่หมานปานใด
ป้าผักก็งามอยู่
ผักงามอยู่มันแห่งบ่ราคามันบ่หมาน
โอ้ ราคาบ่หมานปานใดวะติ
เออ
ว่าก็ ก็น่าสิได้อยู่ดอกเนาะ
เออก็ได้อยู่พอได้แก้พอได้ไขปลดนี่ไปนี่ละ
พอได้แก่อยู่ดอกเนาะ อ่าโพูนนี่โพูนนี่บ่หมานแห้งก็ไปหมานแห้งโพูนหนา จังค่อยว่ากันไหม
ยังค่อยว่ากันใหม่ถอนตัว
อ่า
ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นละ
ตาม สภาพอากาศช่วงวังหันเนาะ
ตามสภาพอากาศมันละ
ดีเด้นี่มันมันฟื้นขึ้นมาได้
ขายสิบสามบาท
โอ้สิบสามบาทขายสดบ่ต้องหอยบ่ต้องหยางเองโอ้ยสบายอยู่ครับ ใครแน่อยู่
ก็ที่จังไหนแต่เฮามัน เลือกเลือกเลือกปลูกได้เลือกอันนี้ได้แต่ว่าเลือกขายบ่ได้
แม่นครับมันมันมัน
มันก็ไปตามกาลเวลาของมัน
ราคามันอยู่นำพ่อค้าเขาเนาะมันบ่ได้อยู่นำคนปลูกคือว่าล่ะ
เออ
กะ เฮ็ดให้มันงามไว้ก่อน
เออให้มันงามไว้นะ
หน้าที่ของคนปลูกคือเฮ็ดให้มันงามไว้ก่อนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ถ้ามันงามมาปุ๊บมันก็สิราคามันก็สิมาเอง
เออราคามันก็สิมาเองดอกให้มันงาม
อืม อ่าครับ นะผักเพิ่นบ่แม่นขี้ร้ายปานใดดอกผักเพิ่นก็งามอยู่ แต่ว่าช่วงหนึ่งอ่ะมีช่วงหนึ่งที่อากาศมันร้อนๆเนาะ ผมก็ผ่านหม้องนี้ทุกมื้ออะเพราะว่าคอกงัวอยู่ติดกันนี่ คอกงัวผมอยู่นี้ พูนผักเพิ่นอยู่นี่ อากาศมันบ่ค่อยดีช่วงนึงมันร้อนๆเนาะผักนี่ว่าแม่น ไปทางเขาแล้วล่ะ
มันไปไทยแล้วเออ
พอแต่มาหนาวให้พอแต่มาหนาวให้อาทิตย์หนึ่ง กลับคืนมา โอ้เขาทาอยู่ครับ อันคุณหมอมาซอยท่านเนาะครับเนาะ อ่ะไปครับสิพาไปเบิ่งทางเพิ่นผู้เพิ่นกู้เพิ่นครับ
เออพุ่นละพุ่นกู้หลายๆพุ่นไปเบิ่งเบิ่ง
อ่า ให้เพิ่น ได้ราคาบ่แห้งก็ขอให้น้ำหนักแห้งๆ มาเบิ่ง เพิ่นกู้หอมกันเนาะครับเนาะ อันนี้ เพิ่นกู้หอมกันไว้แล้ว
เปิดหน้าโซ่เลยเลย
เห็นบ่นี่
เปิดหน้าโซ่เลย
งามอยู่ครับผักเพิ่น บ่ได้ขี้ร้ายดอกแต่ว่ามัน มันบ่ล้วนมันบ่ล้วน อากาศมาอากาศมาเกือบบ่ทันครับหมอมาเกือบบ่ทันนี่นี่ ถ้าหมอมาซาก็นี่นิดเดียวนี่ไปไทยทั้งยางแหละครับ อ้าวเพื่อนเป็นไงครับ โอ้ยเพื่อนก็มากู้ผักเนาะ
เออก็กูแล้วเนาะ
ขี่รถผ่านทุกมือครับพ่นนี่มาหางัว
เดี๋ยวหวยมาบ่
เพียงแต่คิดว่า
มา เดี๋ยวหวยมาบ่
มัน สิรอดบ่รอดเนาะ พอแต่อากาศหนาวมาปุ๊บ มันรอดนี่โอ้ยลูกสาวก็มาเด้นี่ลูกสาวมาแขกหรือมาจ้างเนาะลูกเอ้ยมาแขกบ่
ค่อยเข้าค่อยมาแล้ววะ
ครับขับรถไปทางไหน มันก็เป็น วิถีชีวิตของชุมชน ชาวอำเภอยางชุมน้อยเนาะครับเนาะ เพิ่น ปลูกหอมเป็นหลัก เป็นอาชีพ ของชาวชุมชนเพิ่น ในเขตอำเภอยางชุมน้อยนี่เพิ่นสิปลูกหอมกันหลาย กะ เกษตรกรเนาะครับเนาะปีหมานปีบ่หมาน เฮ็ดก็อยากให้มันหมานทุกปีล่ะไผก็ได้ บางปีผักงาม ราคาบ่มี กะ ฝากไปฮอดพ่อค้าเนาะครับเนาะ ราคา ซอยเกษตรกรเฮาแหน่ ยังหลายอยู่โพนเซียวผมก็ยังเด้ มัน แต่ละอย่างมันมีแต่ค่าใช้จ่ายเนาะครับเนาะค่าใช้จ่ายมันหลายในการเฮ็ดแต่ละอย่าง ทั้งจ้างทั้งจ้าง คนปลูกจ้างคนถอน ทั้งรถทั้งหยังอีกโอ้หลายอย่างเนาะครับเนาะ สาวอ้วนมันก็อยู่คนไก่กันเนาะครับเนาะมีแต่พี่แต่น้อง ก็เลยได้มาไอ้กู้ผักซอยกัน อ่ะลองเห็ดน้ำเพิ่นเบิง
เต้าไม่ที่แต่พูดไหนคงมัน
ทางผมบ่เป็นแล้ว บ่ได้เฮ็ดน้ำเขาจักเทื่อเลยครับอยู่ทางบ้านบ่มีบ่ได้เฮ็ดแบบนี้
บ่ได้ขายผักทอดสามถุง
เราหูเลยอ่ะเราเราเคยรักษาอันนี้
ตอนนี้คนกู้ก็กู้ไป
ขาบวมนี่
คนเก็บผักขึ้นรถก็เก็บเนาะค่ะเนาะ
เมียนเลยเลยว่ามันมาหาอีกแล้วไว้แต่เขาควันบ่เนี่ยว่า
กำลังทยอยเก็บขึ้น ตอนเช้าเราสิยังบ่ทันเก็บเพราะว่ามันมีหมอกหลายเพิ่นก็สิบ่เก็บ ตอนนี้เก็บขึ้นรถแล้ว
ไปทางไหนนี่ทางไหน
ไอ้เตี้ยก็มาเก็บซอย
หน่อยหลายแต่เมียวกับเป็นผักหน่อยเมียวหลาย
นี่ค่ะ
เมียวนี่ด้วยเลยเลยนี่
เออ เสียงมา
กับคุณยายนี่ ยาวกับยาวหนักกับหนักจ้อยก็เถียงกันดอก
ดากมันก็โป่งออกมาเลยดอก
อย่างหลายแล้วค่ะ คนนี้สิได้หลายตันอยู่
ตากันเลยเนาะมันลองเอามือกำเบิ่งทีแหละครับมันกำงับเขารู้
คนขนก็ขน ขนเข้าไปค่ะ
มันบ่ตอดออกเด้กันใส่หลังมือ
สูงละ
มันเด้งออกเลย
นี่ค่ะ คันหนึ่งได้เต็มแล้วล้นรถแล้วได้หลายตันแฮงตอนนี้กำลังรอรถคันที่สองมา อีกคันหนึ่งเพราะว่าเอาไปบ่หมดนะ สุดท้ายก็นี่ละค่ะ ที่เอามาให้เบิ่งวิถี ชาวบ้านบ้านผักขะ อำเภอยางชุมน้อยค่ะ ขอให้เจ้าภาพเพิ่นมันๆเด้อมื้อนี้เด้อค่ะ มื้อนี้อ้วนเตี้ยพาตะลุยกะลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ มีหยังเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศอันนั้นอันนี้มาให้พี่ให้น้องเฮามาเบิ่งกันใหม่ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ